ผู้ชมครับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็มีการเสริมศักยภาพนะครับผู้ประกอบการพัฒนา 5 ต้นแบบเครื่องมือทางการแพทย์ครับเพื่อช่วยกลุ่มธุรกิจให้ฟื้นตัวหลังจากช่วงโควิด -19 นี่นะครับ ดูฮะว่าจะเป็นการเสริมสร้างให้เกิดประโยชน์อย่างไรเพราะว่าต้นแบบเครื่องฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทันตกรรมถูกพัฒนาโดยคนไทยครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัย หลังเกิดโควิด -19 ระบาดโดยต้นแบบการวิจัยชิ้นนี้ผู้ประกอบการ SME ได้เข้าร่วมในโครงการการเพิ่มศักยภาพอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ได้พัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยียกระดับผลิตภัณฑ์นะครับสู่เชิงพาณิชย์และสร้างผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ให้มีทักษะในกระบวนการผลิตสามารถผลิตสินค้าได้ตามมาตรฐานตอบสนองความต้องการของตลาดทดแทนการนำเข้าได้ครับ
เหล่านี้จะเยียวยากับพี่น้องผู้ประกอบการได้ ก็ต้องมีงบประมาณสนับสนุนนะคะ งบประมาณปีที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะปี 2564 เอง หรือปีถัดไปดิฉันคิดว่ายังไงก็ตามทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จะต้องให้ความสำคัญกับการเพิ่มศักยภาพอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ ที่พี่น้อง SME ผู้ประกอบการเนี่ยยังมีความต้องการในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไปสู่การเชิงพาณิชย์ด้วยนะคะ
เนี่ย แล้วต้นแบบรองเท้านักเรียนชายเพื่อสุขภาพนะครับผลิตจากวัสดุรีไซเคิลนะฮะจากผู้ประกอบการ SME ด้านรองเท้านี่ ก็มีการทำรองเท้าที่เน้นทั้งสุขภาพแล้วก็แก้ปัญหาขยะพลาสติกไปในตัวด้วย โดยเขาเชื่อมั่นว่านวัตกรรมสุขภาพที่รักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยครับก็จะเป็นการต่อยอดให้กับธุรกิจเดินไปข้างหน้าได้หลังพ้นวิกฤตการระบาดของโควิด -19 นะครับ
ครับ ตรงนี้ผมเชื่อว่าการบริโภคในประเทศนะครับยังคงต้องมีอยู่ เด็กๆก็ยังต้องซื้อรองเท้า คนก็ยังต้องใส่รองเท้าอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้สนับสนุนจากโครงการนี้เราก็ได้มีพันธมิตรมากขึ้นในประเทศ แล้วเราก็ช่วยกัน เป็นการบริโภคภายในประเทศ
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้ประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันไปสู่อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรค่ะรองรับโควิด -19 ด้วยทำให้เกิดการขาดแคลนเครื่องมือแพทย์ขึ้นมาทั้งในด้านวัตถุดิบอุปกรณ์และวัสดุทางการแพทย์นะคะซึ่งไม่สามารถนำเข้าหรือว่าผลิตเพื่อตอบสนองได้ทันความต้องการภายในประเทศค่ะ